สวัสดีค่ะ วันนี้หนูชื่อน้องอิ่มเอมค่ะ วันนี้น้องอิ่มเอมเนี่ยมาทดลองว่ามะนาวลูกไหนจมหรือไม่จม รู้กัน
อ่ะเรามีมะนาวลูกไหนบ้างสีอะไรบ้างลูก
นี่สีเขียวนี่สีเหลืองค่ะ
โอเคแล้วหนูจะลองสีไหนก่อนคะ
สีนี้ก่อน
อ่าสีเหลืองอ่ะลองหย่อนดูค่ะ จม
<laughs>
มันจมหรือมันลอย
มันมันลอยค่ะ
มันลอย
เอาออกมา
เอาออกมาเอาออกมา
มาจุ่ม
เอาออกมาวางข้างๆก่อนอ่ะแล้วอีกอันนึงสีอะไร
สีเขียวค่ะ
อ่ะสีเขียวเอาลองดูสิสีเขียวจะเป็นไง จม
จมค่ะ
ยังไงลูก
มันจม
มันจม
มันจมลงไปแล้วก็
ทำไมสีเขียวมันจมอะคะ
เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่ามันมีความชุ่มชื้นกว่า และน้ำข้างในมันเยอะ
โอเค
ต่ออีกที
อ่ะลองค่ะ
สองใบ ให้ลองทดลองดูว่ามันจะจมหรือไม่จมหรอ
วาย โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
เอาเอาเอาออกสวัสดีค่ะ หนูจะส่งมาแบบ